สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> ก็ไหนๆก็มีหน้ากาก X หน้ากาก Y แล้วนะครับ ก็มีให้มันฉบๆกันไปเลยนะครับ กับหน้ากาก Z นั่นเองครับ หรือหน้ากาก C นะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ โดยการวาดทรงกลมนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วให้เป็นหัวของหน้ากากนะ อย่าลืมนะครับหน้ากากนี่มันจะต้องใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าปกติหน่อยนึงนะ เพราะว่าเป็นหน้ากากนะ เออ ถ้าวาดหน้ากากเราเล็กลงนี่คือเฟลเลยนะ อ่า เราก็มาเริ่มวาดอ่าทรงโค้งๆหน่อยนะครับ อ่า เวลาเราวาดเราก็นึกถึงหน้ากากอ่าหน้ากากเคนโดนะอ่าเราจะได้วาดได้ง่ายขึ้นนะ บางทีเราต้องใช้จินตนาการเข้าไว้นะ พอเรานึกนึกภาพในหัวออกเราจะได้วาดได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อ่า อันนี้คือขอบมุมนะขอบมุมของหน้ากาก นี่ เสร็จแล้วก็นี่เอาให้มันจบๆไป นี่ แล้วเราก็จะมาอ่าเติมตรงนี้นิดนึง เป็นขอบอีกชั้นหนึ่งนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาใหม่ มันมีขอบแค่อันเดียว อ่า นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนหัวเลยนะครับ หัวของหน้ากากโค้งๆไป แต่โค้งไม่ต้องเยอะนะครับ เอาประมาณพอประมาณเนี่ยประมาณนี้ ให้เหมือนคล้ายๆทรง ทรงหมวกเคนโดอ่ะ เออ ไม่ใช่หมวกกันน็อกนะ คล้ายๆหมวกเคนโด เนี่ยประมาณเนี้ย ไม่ไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กไป นี่มีมีรอยครับ มีลายไม่ใช่มีรอย มีลาย อ่า ลายโค้งๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบบล็อกกำแพงเมืองจีนนะ เนี่ย มันจะเป็นฟันเฟืองนะ คล้ายๆฟันเฟือง เวลาวาดก็วาดให้มันโค้งๆเลยนะ เนี่ยค่อยๆไป ผมอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ <laughs> วาดไปแบบคร่าวๆนะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ย ให้เหลือให้เหลือขอบด้านด้านนอกนิดนึงนะ อ่า แล้วตรงนี้ก็แบบ โค้งเลย อ่า นี่ ให้มันประจวบเหมาะกัน อ่า ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วสัญลักษณ์ก็ตัว Z นับจัดไป Z แบบคล้ายๆ Z ดราก้อนบอลเลยอ่ะ นี่ ลากมาปุ๊บแหลมๆ อืม นี่ มีแหลมๆอยู่ตรงกลางสอง สองขีดสองแหลมนะครับ นี่ นี่ครับตัว Z ตัว Z นี้เป็นแบบ Z ดราก้อนบอลเลยนะ อ่า อย่างเท่ อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเติมเติมหน่อย อ่า เมื่อกี้เราจัดทรงอยู่นะ อ่า เราก็เติมให้มันเต็มเต็ม อื้อหือ เป็นไงครับ สวยขึ้นเยอะ นี่ อันนี้คือหน้ากาก Z นะครับ ซึ่งก็เล่นเบเบดได้ค่อนข้างแบบ ผมว่าหน้ากาก Y น่าจะเก่งกว่านะ เออ หน้ากาก Z นี่ก็แบบยังธรรมดา อ่า อันนี้ก็จะจุดเด่นของหน้ากาก Z เลยนะ มันจะเหมือนมีหูแมวข้างหนึ่งนะแบบนี้เลย ไม่รู้ใช่หูแมวหรอแต่แต่ว่าค่อนข้างจะคล้ายหูแมวเลย <laughs> เนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลบตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่มันต้องแคบนิดนึง นี่ จุดเด่นของมันก็อยู่ตรงที่หน้ากากนะ ก็พยายามวาดหน้ากากให้มันดู smooth ที่สุดนะแบบนี้เลย ต่อไปก็เป็นคอนะครับ คอก็ขีดง่ายๆเลย แล้วก็ anatomy อนาถาครับ นี่คือเส้น อ่าเส้นแนวนอนด้านบนสุดนี่คือเส้นไหปลาร้านะครับ แล้วลากมาเป็นโค้งนะครับ ลากเป็นโค้งนี่เราก็จะจัดท่าไปด้วยเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาท่าที่โคตรเท่นี่อย่างนี้เลย เส้นแนวนอนล่างสุดคือเส้นสะโพกนะนี่คือเส้น balance นี่คือเส้นเอว แล้วก็กางเกงในอ่าฮ่าฮ่านี่เป็นชุดเลยครับเป็น step จากนั้นเราก็วาดขาท่อนบนนี่ ฉีกมานิดนึง แล้วก็เส้นหัวเข่าแล้วก็ขาท่อนล่างแล้วก็รองเท้านะครับ นี่สุดละ อ่า ตรงนี้ก็เป็นขาท่อนบน ปึ๊บ ขาท่อนล่าง แล้วก็เท้า สเก็ตไปคร่าวๆก่อนนะครับ จัดท่าเท่ๆ เดี๋ยวผมจะให้มันยกมืออย่างนี้ อันนี้คือแขนท่อนบนนะครับปึ๊บ อ่าวาดมือก่อน มือก็ตรงนี้เลยครับ นี่คือนิ้วมือนะครับ แล้วก็นี่คือมือ แล้วก็แขนท่อนล่าง ให้มันมาเชื่อมกับแขนท่อนบน โอเค อีกข้างหนึ่งก็ทำท่าคล้ายกับขาแขนข้างนั้นเลยนะ อ่า นี่แขนท่อนบน ลากขึ้นไปเลยปึ๊บยาวๆหน่อย นี่ ประมาณหนึ่งนี่แล้วนี่ก็คือมือนะครับ แล้วก็นิ้ว มั่วๆไปก่อนนะฮ่าฮ่าเนี่ยมันจะแบบเย้เหมือนเก่งพลังด้วยนะครับ หน้ากาก Z จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีชีวิตชีวามากกว่าหน้ากาก Y นะเมื่อว่าหน้ากาก Y จะเป็นพวกแบบเก๊กๆขรึมๆแบบ ปริศนาหน่อยๆนะอันนี้จะแบบสดใสเลย แค่เห็นเสื้อก็รู้แล้วนะว่าเป็นใครนะ <laughs> เออ ปึ๊บจัดไปครับ เผื่อเพื่อนๆจะชอบนะ ชอบวาดเป็นหน้ากาก Z นะ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะเด่นครับ คือมันเหมือนจะมี มันจะเรียกว่ากระเป๋าดี หรือจะเรียกว่าเกราะกันกระสุนวะเนี่ย มีมีเกราะ แนบแนบเสื้อตรงนี้เลยครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะ นี่ แล้วก็มีลายครับ ลายเป็น จะเรียกว่าอะไร เป็นกล่องหรือเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋า น่าจะเป็นกระเป๋าอะนะ เนี่ยขีดแบบเนี้ย คือ อันนี้คือแบ่งนิดนึง มันจะมี เนี่ย ยู่ๆหน่อย วาดเป็นลายกระเป๋าก่อนครับ ปึ๊บ ก็จะหักเหลี่ยมมุมง่ายๆนะ หักๆไป นี่ ประมาณนี้ มีตัวตัวล็อกนิดนึง อ่าแล้วก็มีเหลี่ยมมุมแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้ขีดให้มันสวยๆนะขนานกับข้างล่างเลย อ่าเนี่ย ค่อยๆเพิ่ม detail ไปทีละนิดทีละหน่อยนะอืมจำ detail อะไรได้แล้วก็ใส่เลยนะ เนี่ยประมาณเนี้ย การสเก็ตก็อาจจะไม่ตรงอะไรไปบ้างก็ช่างมันนะเดี๋ยวเราค่อยไปไปลากให้มันตรงตอนตัดเส้นนะ อันนี้เราก็ขีดไปคร่าวๆให้เรารู้นะว่ามันมี detail ประมาณไหนนะเราต้องการ detail ประมาณไหนก็ตามนั้นเลยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมมากกว่าผมก็ได้เลยนะเออไม่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปเป๊ะๆเหมือนกับผมมากนะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้เป๊ะนะ <laughs> นี่อันนี้คือตัวล็อกเลยนะนี่ประมาณนี้ล็อกตรงหัวไหล่ อ่าแล้วก็ ตรงนี้ก็มีตัวล็อกหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะหลุดออกมานิดนึง ให้มันเท่ๆ อ่านี่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีลายเสื้อนะเป็นขอบ เราก็มาจะมาวาดส่วนสะโพกกัน เอ่อ ก็วาดให้มันเสื้อย่นๆนิดนึง เออนี่ เติมรอยยับไปขีดขีดทะแยงไปเลยนะเวลาเราวาดรอยยับ อ่าเดี๋ยวเรามาวาดแขนก่อนครับ เติมแขนเสื้อไป โชว์ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย อ่าเส้นเส้นเส้นแบ่งระหว่างรักแร้กับหัวไหล่นะตรงนี้เป็นขอบ แล้วมีลายอ่าลายตรงบ่าลากยาวมา ปึ๊บ มันก็จะพับ อ่า เสื้อมันเป็นเสื้อแขนยาวแล้วก็พับแขนนะแบบนี้เลยนี่ตรงนี้คือข้อศอก อ๋อเนี่ยครับค่อยๆเติมรอยยับค่อยๆลองยึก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 นะเป็นเส้นตัดไปตัดมานะ เนี่ย ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นข้อพับแขนแล้วนะ โอเคแล้วเราก็มาเติมรายละเอียด detail นิ้วนะครับเติมข้อนิ้วไป แล้วก็ไล่นิ้วเลยครับ นิ้วก้อย อุ้งนิ้วก้อยครับ อ่าเนี่ย เนี่ยพอเรามีโครงนะ เราก็ทำการไล่ไล่เก็บ detail เรื่อยๆจะง่ายดีครับแบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหมครับ เวลาเราฝึกใหม่ๆ เราอย่าไป อย่าไปวาดแบบที่ไม่มีโครงนะเออมันจะเสียเวลาพูดจริงๆเลยนะมันเสียเวลานะเราควรจะวาดให้มันมีโครงจนแบบเราชำนาญก่อนนะจากนั้นเราค่อยไปอัพอัปเดตอัปเกรดตัวเองให้มันวาดเส้นโครงน้อยลงนะเราจะได้มีอิสระในการวาดมากยิ่งขึ้นนะแต่ตอนที่เราฝึกแรกๆเนี่ยเราก็ควรจะแบบ เอ่อมีโครงเป็น guide guideline ก่อนนะเออเราอย่าเพิ่งห้าวนะ <laughs> ไม่งั้นกว่าเราจะวาดเป็นได้นี่โอ้โหเสียเวลานานมากนะอยากจะวาดเป็นภายในพริบตาเดียวเราต้องวาด anatomy อนาถาให้เป็นนะแล้วก็พยายามวาดทั้งตัวนะอย่างผมเนี่ยผมก็พยายามวาดทั้งตัวให้เพื่อนๆดูนะ เท่าที่ผมจะวาดทั้งตัวได้นะเนี่ยอืม เนี่ยมีเวลาวาดทั้งตัวผมก็จะวาดทั้งตัวนะเพราะว่าการวาดทั้งตัวเนี่ยมันก็คือฝึกในคราวเดียวเลยนะทั้ง anatomy ทั้งอิริยาบถในการเคลื่อนไหวนะ เราก็ได้ฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะอย่าพยายามวาดแค่หัวแล้วก็วาดแค่เฉพาะเอ่อหันทางด้านเดียวด้านใดด้านหนึ่งที่เราถนัดนะเราควรจะวาดมันได้หลายด้านเลยนะก็คือวาดให้แม่งทุกด้านนะครับ ถ้าอยากจะเป็นสายลวกคือวาดทุกด้านไปเลยนะเนี่ย เนี่ยนิ้วสวยไม่สวยช่างมันครับผมก็วาดนิ้วไม่ค่อยสวยก็มั่วๆไปนะเนี่ยอย่างเงี้ย อืมลองจับลองมัดดูฮะเป็นยังไงเนี่ยเนี่ย มันก็พอได้ feel อยู่นะ feel แบบเย้ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เล่น Beyblade ชนะอารมณ์ประมาณนี้เลยแล้วนี่คือกางเกงนะ อ่ากางเกงก็แบบเป็นกางเกงผ้านะ ซึ่งลายมันหืมก็ย้วยพอตัวนะ เนี่ยป่องๆหน่อย แบบ กางเกงแบบสบายๆ มันจะโป่งๆเนี่ย เนี่ย ลากยาวถึงขาท่อนล่างครับ แล้วมันก็จะรีบลงมาเลยนะตรงข้อเท้า ยัดเข้ามาอ่าแล้วก็ใส่รองเท้า รองเท้าผ้าใบนะครับจัดไปครับ อ่า เนี่ยประมาณเนี้ย วาดวาดตรงเนี่ยขอบลงมา แล้วก็จะมีเชือกผูกรองเท้าผูกเป็นโบเลยอ่าเนี่ย เนี่ยค่อยๆไปตาม step ทีละเล่นทีละทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ไอ้พวกนี้คือมันต้องใช้การวาดบ่อยๆนะหากวาดบ่อยๆนี่เราก็จะแบบพอจะรู้แกวรู้รู้ รู้ไตมันนะว่าเราจะต้องวาดยังไงขึ้นโครงยังไงอะไรเงี้ยมันจะง่ายนะ ที่เหลือเราก็แค่บังคับสัดส่วนให้มันให้มันได้ลงล็อกกับ character ที่เราวาดนะแค่นี้การวาดรูปของเราก็จะค่อนข้างจะเหมือนต้นฉบับนะ อ่าเนี่ยแล้วหากวาดบ่อยๆนี่นะครับมันก็จะถึงขั้นวาดโดยได้โดยไม่จำเป็นต้องดูแบบเลยนะถ้าเราจำ detail ต่างๆของ character ที่เราชอบได้นะ <laughs> เนี่ย ข้อดีของสายรวบมันก็คือตรงนี้ครับวาดแป๊บเดียวก็เสร็จนะแล้วเราก็ สามารถที่จะวาดได้ค่อนข้างคล้าย ถ้าสมมติวาดครั้งแรกไม่คล้ายก็วาดครั้งที่สองนะวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วาดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็เหมือนของมันเองเลยนะเราไม่ต้องไปซีเรียสบังคับให้มันวาดให้มันเหมือนตั้งแต่ตอนแรกนะ มันยากมากเลยนะที่จะวาดครั้งเดียวแล้วก็ได้เหมือนเปียบเลยอ่ะเออ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่ใช่อัจฉริยะนะก็เนี่ยครับฝึกแบบนี้ครับง่ายๆเนี่ยผมก็ไม่ใช่อัจฉริยะนะ ก็ค่อยๆวาดไปนะครับ เนี่ย อาศัยวาดบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินมือนะก็พอจะรู้ว่ามันควรมีอะไรนะ อ่านี่ ตรงนี้ก็จะมีขอบนิดนึง ปึ๊บอ่า รองเท้าก็เดินลายไป นี่ตรงนี้เหมือนกันครับมีอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนกันชนเลย <laughs> แล้วก็มีลายผ้าตรงนี้ เดินลายไปเนี่ย อืม เป็นไงครับก็พอดูคล้ายๆรองเท้าอ่ะนะ <laughs> นี่ โอเค เนี่ย เป็นไงครับ นี่คือวิธีของสายลวกนะ ก็มั่วๆไปซะส่วนใหญ่นะเออ เฮ้ย แหมวาดผิดครับ ดันโค้งซะน่าเกลียดเลยนี่เอาแค่นี้พอ เป้ากางเกงอยู่นี่ เดี๋ยวจะจัดให้ชัดๆก่อนนะอันนี้คือขอบมันแล้วนะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเติม detail ของกางเกงกันครับ detail ของกางเกงมันก็จะแบบมีตรง มีตรงนี้ยื่นๆมานิดนึงอ่า แล้วไอ้ด้านข้างกางเกงก็จะเป็นขอบนะครับ เนี่ยมันจะมีลาย ไม่ใช่ไม่จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวลายพาดอ่ะเออเป็นขอบอย่างเงี้ย เนี่ยประมาณเนี้ยจากนั้นก็จะมีลายของกางเกงนะเนี่ยเป็นขีดๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เป็นเป็นมุมหกเหลี่ยม เนี่ยขีดขนานกันนะครับพยายามให้มันขนานกันหกเหลี่ยม มันจะเป็นเส้นขาวๆนะครับขนานอย่างนี้เลยอ่าแล้วก็ไล่ไปครับหกเหลี่ยม ลากมาแล้วก็ไล่ไป ต่อยอดแตกแขนงไปหกเหลี่ยมแตกแขนงอย่างเงี้ย อ่า เออยังไงวะตรงนี้ก็เว้นเว้นไปอ่ะ อันนี้ก็ต่อยอดไปครับหกเหลี่ยม โชะโชะอ่าต่อมาตรงนี้อ่าโชะแล้วก็แยกไป อ่าเนี่ยทำแค่นี้ครับสองด้านเหมือนกันครับนี่ คือตัวนี้มันจะมี detail ประมาณนี้นะครับกางเกงเป็นเอกลักษณ์ อ่า ดูดูไปกางเกงก็คล้ายๆกับกางเกงทหารเหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่อยๆเติมไปครับ โอเค นี่ แค่นี้เราก็ได้หน้ากาก Z แบบ ท่าอย่างเท่ๆแล้วนะ อยู่ข้างกับหน้ากาก Y พอดีเลยนะ นี่ประมาณนี้แหละ โอ้โห สุดยอด
ใช้ yellow แต้มให้เหลืองอ๋อย สาด orange สดๆ สีก็จะเหมือนสีส้ม ระบาย blush อ่อนๆ ไม่ต้องไถแรงเดี๋ยวนิ้วเจ็บ กดครีม base blend หนักๆ ผิวจะเรียบเนียนเหมือนตูดเด็ก เฉดเงาเคลือบด้วย orange ผิวเข้มเหมือนขี้ไคลติดผิวหนังใช้ brown เสริม silver ให้หน้ากาก Z ดูลึกลับ โปะ violet ให้สีสันดูกระฉูดกระชากสายตา ถม silver ให้เกเรอีกเฉดไม่ต้องกลัวเละ เพราะมันรั่วอยู่แล้วละเลงเวนได้เบาให้สะใจอย่างไม่กลัวเมื่อยมือ เสริม chestnut อย่างง่ายๆ ลง mortar ไถเม็ดสีผสมให้เรียบเนียนดังกาแฟชั้นดี three two one go shoot โคตรเท่